ออฟโรดสายหรูจากค่าย Honda เขาครับ ตัวนี้ CRV Gen หนึ่ง นะครับ Gen แรกนะครับ ที่กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งแล้วนะครับ เริ่มได้รับความนิยมในหมู่ออฟโรดสายลุยสายโคลนทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผม ออฟโรดแต่งโหดแต่โคตรคุ้มครับ นะฮะ คันนี้ <coughs> เป็น เอส ยู วี หรูคันแรกของ Honda เขานะฮะ เครื่องอาจจะโตไปนิดนึงเครื่อง สองพัน นะครับ แต่ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ พร้อมลุย ครบเครื่อง ยังมีความหรูหรา มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เรียกว่าไม่ให้คุณลำบากจนเกินไปนะครับ ขับเที่ยวได้เข้าป่าได้อ่าลุยเข้าสวนได้นะ แต่งออกมาแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ รุ่นนี้นะ ชัดเจนหล่อ ดูดี หลังๆได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หมายถึงว่าตั้งแต่เป็นมือสองมานะ มันก็มีช่วงเงียบช่วง drop ลงไปนะ เพราะมันมันมีอยู่ช่วงที่ยุคน้ำมันแพงมากๆ ไอ้ตัวนี้คนก็เลยขยาดไง หลังๆ ค่าน้ำมันเริ่มไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ มันก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งแล้วคันนี้นะครับ คนเล่นเยอะนะคันนี้นะครับ น่าสนใจนะ ข้อดีของ เอส ยู วี รุ่นนี้มันเป็นระบบ walk through ครับ ไม่ต้องลงจากรถครับ เดินจากที่นั่งคนขับมาข้างหลังได้แถวสองได้นะ เบาะหลังแถวสองก็พับยาวลาบเป็น ที่เก็บของขนของหรือจะทำเป็นที่นอนสำหรับพวกออฟโรดแคมปิ้งได้เลยนะ ก็น่าสนใจนะครับ ลองดู